ครับนี่ก็เป็น บรรยากาศ ที่วัดบ้านโป่งของเราครับ ที่ท่านเห็นนี้ก็เป็น คณะบุญครับ ทีมงาน เจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัว ที่มาเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัว ให้กับทางวัดบ้านโป่งของเรา ครับก็ขออนุโมทนาสาธุ กับทุกๆโรงทานครับ ที่มาเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัว ขอให้เจ้าภาพโรงทานทุกๆโรงทาน จงเป็นบุคคลที่มีเงินเต็มกระเป๋ามีข้าวเต็มหม้อ เปิดหม้อก็ให้เจอข้าวสุกเปิดกระปุกก็ให้เจอข้าวสารอาเจ๊น้อยสวัสดี เจ๊สวัสดี <laughs> มาร่วมบุญด้วยกันเนาะ ขออนุโมทนาสาธุครับขออนุโมทนาสาธุ นี่แหละครับบุญกฐินประจำปีครับเป็นบุญประจำปี บุญกฐินนั้นเป็นบุญแปลกครับเป็นบุญประจำปีสำหรับคนไทยเรา พอมีเทศกาลทอดกฐินพวกเราก็จะมาสวัสดีครับท่านผู้ช่วย อันนี้ก็ท่านผู้ช่วยหมู่ที่6ครับ ท่านผู้ช่วยหมู่ที่6ท่านก็ให้ความเมตตา เดินทางมาร่วมกับพวกเรา ไม่ไหวละอิ่มละ <laughs> อาหารเยอะอาหารแยะครับ ครับกฐินวันนี้ก็ เป็นกฐินสามัคคีครับ เป็นกฐินสามัคคีเราทุกคนทุกท่านนั้นมีส่วนด้วยกัน มีส่วนด้วยกัน มาร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับทำบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพ.ศ. 2567 เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนอเนกประสงค์ณวัดบ้านโป่งของเราครับ ตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2567 แรม 9 ค่ำเดือน 11 กำหนดการวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม แรม 9 ค่ำเดือน 11 เวลา 09.00 น.เจริญพระพุทธมนต์สมโภชกฐิน เวลา 10 นาฬิกา.00 น.พิธีทอดกฐิน เวลา 11 นาฬิกา.00 น.ถวายภัตตาหารเพลแต่พระสงฆ์ ประธานกฐินในวันนี้ได้แต่คุณแม่มน เลื่อมใส คุณทวัฒน์ คุณนงนุช เจนการ คุณการจะ สิริเจนการ คุณทรงกรดเลื่อมใส จ่าสิบเอกกิตติศักดิ์ คุณจินตกา จินตนาเลื่อมใสครับอันนี้ก็เป็นประธานกฐินในวันนี้ ส่วนภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็น บรรยากาศโรงทานครับบรรยากาศโรงทานที่วัดบ้านโป่งของเรา โดยมีคณะ บุญและก็สาธุชนคนใจบุญได้มาร่วม นะสวัสดีครับสวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกคนทุกท่านแหละครับ ก็ขออนุโมทนานะครับขออนุโมทนา กฐินทานทั่วไปในสมัยนี้ ล้วนแต่มีคุณค่ามหาศาล พร้อมไปด้วยปัจจัยไทยทานสวัสดีครับสวัสดีครับ ส่วนเงินนั้นบำรุงวัดพัฒนา กฐินนั้นดีเด่นเป็นประโยชน์ เพราะปรากฏสร้างวัดศาสนา สวัสดีครับ วัดเจริญทั่วกันทุกวันมา จากศรัทธากฐินน่ายินดี โรงทานโรงทาน ขนมทาโกะ <laughs> มาชิกอบต.มนัส คุณปุ้ย เที่ยงแท้อันนี้ก็ข้าวเหนียวไก่ทอด คุณปุ้ยรวมทั้งคณะ เนี่ยคุณปุ้ยสวยๆเนี่ยคนสวยๆคุณปุ้ย <laughs> ก็ขออนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัว ทุกๆโรงทานที่ได้เสียสละ เงินทองของท่านเอามาเป็นโรงทานในวันนี้สวัสดีแม่ สวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้า <laughs> คนสวยใจบุญคนสวยใจบุญ ล้วนและเป็นคนใจบุญเนาะ ทำบุญแล้วจิตใจเบิกบานอ้าวเจ้าภาพโรงทานขนมน้ำหวานคุณ ไทยทิพย์คุณพระไทยทิพย์ ดวงหนุ่ม สวัสดีเจ๊เล็กสวัสดีครับ <laughs> นี่ก็ประธานผู้สูงอายุประธานตำบล <laughs> ประธานตำบล ยังสาวอยู่เป็นประธานตำบล <laughs> แต่อายุก็ครบละ อายุครบละอันนี้ก็โรงทาน ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวผัดครับ ก๋วยเตี๋ยวผัดก็ขออนุโมทนาขออนุโมทนานะครับ นี่แหละครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นบริวารกฐินครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัวอันนี้ก็ล้วนเป็นบริวารกฐินได้มาร่วมในพิธี ได้มาร่วมในพิธี ตอนนี้สาธุชนคนใจบุญนั้นก็มากันคับคั่งครับ กำลังทานอาหารกัน อย่างสนุกสบายอย่างสนุกสบายเนาะ ดังนั้นเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ กฐินวัดบ้านโป่งของเราในปีนี้ สวัสดีครับ สามัคคีร่วมสร้างทางกุศล ทุกเพศวัยตั้งใจจริงมิ่งมงคล มาสร้างผลคุณค่าเอาเลยครับเอาเลยครับ อันนี้ก็ผัดเม คุณบังออนกยุตาคุณบังออนกยุตา อันนี้ก็ข้าวเหนียวไก่ทอด ข้าวเหนียวไก่ทอด คุณสุวรรณเด รอบคอบ คุณนิตยา จิตธรรม เป็นเจ้าภาพด้วยกัน ก็ขออนุโมทนาครับ อ๋อแสดงว่าอร่อยแสดงว่าอร่อย ต่อแถวกันเป็นแถวเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดี โมทนาสาธุโมทนาสาธุกัจจภาพ เนี่ยเจ้าภาพ ทำกันขมักเขม้นดีแล้วกัน เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะ เรียนเชิญนะครับรับบุญแล้วก็รับประทานอาหารกันอย่างเต็มที่เลย รับบุญแล้วก็รับประทานอาหารกันอย่างเต็มที่เลยครับ นี่แหละ งานกฐิน ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ปีต่อไปถ้าท่าน ทราบว่าวัดไหน ทราบว่าวัดไหนจะทำการทอดกฐินก็เรียนเชิญนะครับไปจับจองเป็นเจ้าของกองบุญด้วยกัน ด้วยการเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ด้วยการเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัว โรงทานนั้นทำได้ทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มน้ำอัดลมก็เป็นโรงทานได้เนี่ยตัวอย่างเนาะน้ำหวานน่ะมันทอดกล้วยทอด ป้าเงียบ พี่น้อยและคณะอันนี้ก็มากันหลายคนด้วยกันส่วนอันนี้ก็ ชานมไข่มุกเนี่ย ขนมทาโกะ อันเนี้ย เป็นโรงทานได้ทั้งหมดเลยดังนั้นก็เรียนเชิญนะครับท่านมีอะไรก็เอามาทำเป็นโรงทานกันได้ จะเป็น ส้มตำก็เป็นโรงทานได้เป็นของหวานก็เป็นโรงทานได้เช่นเดียวกัน นะ เพราะว่าคณะบุญที่มาร่วมบุญด้วยกันเขาจะได้รับ อาหารโรงทานด้วยกัน เห็นแล้วก็น่าชื่นใจครับเห็นแล้วก็น่าชื่นใจ <laughs> โมทนาสาธุด้วยครับโมทนาสาธุด้วยก็จะภาพโรงทานครับ เนี่ย ส้มตำเจ๊ต้อยส้มตำเจ๊ต้อยและคณะ ส้มตำเจ๊ต้อยและคณะ สวัสดีจ้า ตรงนี้ข้าวเหนียวหมูทอด คุณภูไทย คล้าย สุบรรณเนาะ อันนี้ก็ขออนุโมทนาครับขออนุโมทนาเจ้าภาพ ทุกๆเจ้าภาพแหละครับโมทนาสาธุด้วยหรือว่าใครจะร่วมบุญกฐินด้วยเจ้าภาพก็เรียนเชิญนะครับ รับประทานอาหารโรงทานอยากมีความประสงค์จะร่วมบุญกับเจ้าภาพก็เรียนเชิญนะเรียนเชิญ <laughs> ครับผมเอง <laughs> เจ๊หวัดดี จ้า <laughs> อ้าวเสียเรียกหวัดดี สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ขออนุโมทนาขออนุโมทนาครับอันนี้ก็ขนมจีน เนี่ยมีความสุขเนี่ย <laughs> แต่เรื่องโรงทานมีความสุข <laughs> โยกย้ายกันไป <laughs> โยกย้ายกันไปสนุกสนาน งานบุญครับสนุกสนาน ครับขออนุโมทนาขออนุโมทนาครับ สวัสดีพ่อ ครับ ครับปีต่อไปถ้าท่านทราบว่าวัดไหน จะทำการทอดกฐินก็เรียนเชิญได้ไปเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัวด้วยกันนะครับ เป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัวด้วยกัน ถ้าไม่ไกลบ้านหรือว่าถ้าท่าน มีกำลังทรัพย์พอก็เรียนเชิญ ได้ไปเป็นเจ้าภาพโรงทานด้วยกัน สวัสดีครับป๋า ครับ <laughs> แจกพระแจกพระ แจกพระโรงทาน แจกพระโรงทาน ครับเนี่ยก็ทั้ง เด็กเล็กแดงมา รับกันไปคนละถุงคนละถุง โมทนาสาธุด้วยโมทนาสาธุด้วย นี่แหละครับคืองานบุญครับก็อย่าลืมนะครับ <laughs> โมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่าน ก็อย่าลืมครับ ปีต่อไปก็ไปเป็นเจ้าภาพโรงทาน ด้วยกันอีกเนาะครับสวัสดีครับ <laughs> อืม อืมอืม
ร้อนไม่ทันแม่แป๊บเดียวเอง
<laughs> หมดแล้ววะหมดแล้ววะ โอ้โมทนาสาธุด้วยครับโมทนาสาธุด้วย <laughs> เนี่ยครับ คนเยอะคนแยะ